มื้อนี้ได้ของหายากมาอีกแล้วจ้า นี่ยังเอาให้ทาย ไปแกะเบิ้งจากหู อ่า อยากหูก็มาแกะเบิ้ง คุณนี่นี่ยังนอ หนักเกือบสามโลคุณนี่จ้า ว้าวน้องงัวจ้าน้องงัว แต่มาสุดๆใหม่ๆเลยดิ เพิ่นมาบ่ให้ล้างดอก แต่ว่าแต่ว่ามั่นใจก็ต้องล้างคือเก่าจ้าเดี๋ยวจะล้างล้างก็ต้องจะค่อยมาหนึ่งมาจ้า วิธีล้างก็ล้างแค่น้ำเปล่านี่แหละจ้ะ อ๋อมันสิมีทั้งขี้ทั้งเหนียวเนาะตอนมันออกมาก็คือตกพื้นดินแน่ เลยต้องล้างออกจ้าเศร้าๆนี่ล่ะ ก็ต้องไปเอาสะพอดใส่ค่ะก็ต้องไปใส่ตะไคร้นะจ้ะล้างน้ำเปล่าซื่อๆ ล้างจากสองสามน้ำแล้วจ้ะ ล้างแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะจ้า วิธีการต้มก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดกระดับกลิ่นคาวใส่หลายๆจ้ะระวังเฮาหลาย ตะไคร้ใส่ทั้งใบเลยจ้ะ จะใส่ใบตะไคร้ร่องก้นหม้อเพื่อบ่ให้ตัวน้องว่านี่ติดก้นนะจ้ะก็จะใส่ก้นร่องก้นแบบนี้ ใส่ลงไปหลายๆเลยเท่านี้หลายจะได้ไม่คาว จ้าใส่แบบนี้ เกือบเต็มหม้อเลยจ้าก็ต้องใส่น้ำเลยจ้ะไปตั้งไฟเลย ตั้งเตา แต่เปิดไฟอ่อนๆนะจ้าจะได้บ่ได้ไหม้ก้น ใส่ไฟอ่อนๆประมาณนี้แหละจ้า เติมเกลือนิดนึง แล้วก็ปิดฝาเลยจ้าหนึ่งใบสักประมาณพักนึงจ้ะ กลิ่นหอมใบตะไคร้ใบมะกรูดขนาดเลยจ้ามาเบิ้งมาเบิ้งบาดนี้มาเบิ้งว้าว อันนี้ขนาดไม่ได้ใส่น้ำเลยจ้ะเดี๋ยวเราสิมาเบิ้งว่ามันสุกบ่สุกอันนี้น่าจะยังบ่ทันสุกเพราะตรงนี้ยังแดงๆอยู่ เจาะเบิ้งเลยจ้ะว้ายน้ำยังแดงๆอยู่ยังเป็นเลือดอยู่แสดงว่าบ่ทันสุกจ้ะ ยังไม่สุกก็ปิดฝาไว้เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่จ้า มาเปิดเบิ่งอีกรอบจ้า น่าจะสุกแล้วเนาะรอบนี้ ว้าว อุ๊ยหอนๆๆๆ อันนี้สุกแล้วจ้า อันนี้สุกแล้วจะปิดแก๊สแล้วก็พักให้เย็นก่อนนะจ้า